เดี๋ยววันนี้เซลอันจะพาไปดูรุ่นที่ขายดีที่สุดใน Yaris Cross นั่นก็คือ Yaris Cross Premium นั่นเอง ราคา 849,000 จะไปดูกันว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงทำให้ตัวนี้ขายดี ไปชมกันเลย แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอนิ้วมือสวยๆของท่าน กดติดตามกดแชร์ กด Favorite เป็นกำลังใจให้เซลอันด้วยนะครับ แล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ไปเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยครับ ไฟหน้าก็เป็น LED projector มีไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอก และที่สำคัญมีเซ็นเซอร์หน้ารถด้วยนะครับ ล้อขนาด 17 นิ้วปัดเงา two-tone เป็นลายเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับ แต่แตกต่างกันที่ว่าตัวเนี้ยเป็น 17 แต่ตัวท็อปเป็น 18 นะครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วยนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยยังมีระบบ Toyota Safety Sense ที่ให้มาหมดเหมือนตัวท็อปเลย ไม่ว่าจะเป็น PCS ACC LKC LDA มาหมดเลยนะครับ BSM ด้วยเตือนมุมอับสายตาด้านกระจกข้างนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเตือนมุมอับสายตานะครับ ตัวนี้ในตัวพรีเมียมก็มีราวหลังคาที่ให้มาเพื่อเสริมมิติรถนะครับ ให้รถดูใหญ่ขึ้น ไฟท้ายก็เป็นแบบ Full LED ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับ แล้วก็กล้องถอยหลังตัวนี้ช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะถอยด้วยนะครับ ยังมาพร้อมกับ RCTA ด้วย ปะเดี๋ยวพาไปชมด้านในนี่ตัวนี้เป็น smart key นะครับทั้งสองฝั่งเลย นี่เลยเบาะไฟฟ้านะครับ แต่เป็นฝั่งเดียวนะ ฝั่งคนขับปรับได้ 8 ทิศทางเดินหน้าถอยหลังยกหน้ายกหลังพนักพิงด้านหลังนะครับเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ ไม่ใช่ลาย two-tone เหมือนตัวท็อปนะครับ นี่เบาะหนังเป็นลักษณะแบบนี้นะโอบกระชับตัวดีนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นไงพวงมาลัยออกแบบมาเท่ไหมปุ่มฟังก์ชันก่อนการบินเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นน่ะโอ้โหระบบอะไรเต็มไปหมดเลยที่พวงมาลัยหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเลยนะครับ มีไฟ Ambient Light ให้ด้วย 14 สีเลือกเอาเลยเอาปัดซ้ายปัดขวาเลือกไปเอาสีอะไรก็จัดไปเลยฮะกรองฝุ่น PM 2.5 ก็มีนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมาให้ครบนะครับ ในตัวนี้กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถก็ให้มาเลยจากโรงงานนะครับ ในตัวพรีเมียม เดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันด้านข้างเป็นไงนี่ตัวเปิดปิดเซ็นเซอร์ แล้วก็เปิดปิดระบบ LDA นะครับ EV Mode แล้วก็ AHB ปรับไฟสูงตามอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ เปิดปิดไฟหน้าออโต้ และที่สำคัญมีแอร์หลังแล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ Type C ให้ 2 ตำแหน่งนั้นนะครับ เป็นไงสุดยอดมาก ๆ เลยในตัว Yaris Cross Premium และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นตัว Yaris Cross Premium ที่เป็นตัวที่ขายดีที่สุดใน Yaris Cross ในราคา 849,000 ออปชั่นฟังก์ชันนี่มาเหมือนตัว Premium Luxury คือตัวท็อปนั่นแหละครับ แต่ราคาแค่ย่อมเยากลางๆ ไม่แรงมากเลยทำให้ตัวนี้ขายดีนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจกด Favorite กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย